เมื่อคุณว่างมาก คุณเลยอยากถ่ายรูปตัวเงินตัวทอง บ้าไปแล้ว อือหือทะเลทรายสีทอง เดี๋ยวผมเตรียมของมาปะเนี่ยปั๊บปั๊บนะอาหารพอไหม โอ้เจ็ดอัน และยา โอ้ เอาละฮะ วันนี้ผมจะไปสำรวจทะเลทราย สีทอง <laughs> เอาล่ะ พายุทรายหายไปแล้วเนาะ งั้น ในโตไปเลย อืม เอออย่าตกอย่าตก ขับมาดีหน่อยเฮ้ย ทะเลทรายสีทองเป็นมอนเวลเจ็ดสิบฮะ ใช่ อันตรายแล้วล้วนโอ้โอ้เดี๋ยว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 ก่อนอื่นก่อนอื่น นี่คือนกกระจอกเทศฮะ เป็นนกสายพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในทะเลทราย เป็นนกที่คุณมักจะพบได้บ่อยในทะเลทราย เพราะนี่เป็นนกน้ำแห้ง นกน้ำแห้งแปะอะไรล่ะ เพราะนี่เป็นนกที่สามารถอยู่ทะเลทรายได้ เออจะเรียกว่าไงอะนกจะไปกินน้ำว่างั้น เอาล่ะพี่นกครับ สาม สอง หนึ่งแล้วก็ headshot โอ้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 ไม่ตุย มันจิก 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 โอ้ มันจิก มันจิก มันสู้ครับ มันสู้ อีอา นี่คือตัวอะไรวะ หมาจิ้งจอกเหรอ จิ้งจอกเคอร์แซก และนี่คือจิ้งจอกเคอร์แซก เป็นจิ้งจอกที่ นั่น <laughs> และนี่คือจิ้งจอกเคอร์แซกฮะ เป็นจิ้งจอกที่น่ารักมาก เป็นจิ้งจอกที่น่ารักตัวหนึ่งเหรอฮะ ใช่ น่ารักไหมล่ะ นอกจากน่ารักออก ใครจะฆ่าลงผู้ที่เป็นฆ่าลงที่เป็นคนบาปมากเอาจริง ไปไหนฮะ เนี่ยไม่มีใครกล้าฆ่าหรอกเนาะ นอกจากผมเนี่ย <laughs> ครับว้าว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 ตัวเงินตัวทอง ตัวฮีตัวเงินตัวทอง มันจะกัดผม เออ เรียบร้อยตุยไปแล้ว คือถ้าว่าเราต้องถ่ายฉากนี้แล้ว มันน่าจะอันตรายนิดหนึ่งฮะ เราจะเป็นที่ต้องส่งโดรนของเราไปถ่ายทำฮะ อาจจะ อาจจะ มันมา มันมา และนี่คือตัวเงินตัวทองฮะ หรือพูดภาษาง่ายๆ ตัวฮีน้องชอบอยู่ทะเลทรายฮะ ใช่ ทะเลทราย เป็นที่ที่น้องสามารถอยู่ได้ เนื่องจากว่าเป็นเขตร้อน น้องเป็นสัตว์เขตร้อนไง ใช่ เอ่อ อยู่ไปได้ไงอะ <laughs> ด้วยความที่ผิวหนังน้องทนทาน ทำให้มันสามารถทนกระสุนทุกชนิดได้ รวมไปถึงกระสุนที่ผมยิงด้วย และน้องก็วิ่งมาไวมาก แปะไป เอาละได้เวลาสะสมภาพน้องไปคอลเลคชันแล้ว น้องครับ ยิ้มสวยๆครับ นับหนึ่งนะครับ ยิ้ม หนึ่ง สอง สาม แชะ โอ้ไปกอด โซเจอร์แอน มดทหารเหรอ นัดครับ ผมอยู่อาณาจักรแมลงครับ โอ้โห สกอร์เปียนใช่ไหมน่ะ โอ้โห แค่ซอมบี้ตัวเดียว เมื่อกี้ลองสองร้อยเนี่ย อ้าวละฮะ ถึง safe zone ละ กรีดมี แชะเขาให้ ไปแล้วจ้า safe zone ครับ safe zone safe zone ไซดารา เออ ใส่เข้าไปเลย เป็นภาพที่แบบ เสี่ยงตุยแบบสุดๆไปเลยอะ <laughs> ก็น่าแหละฮะ เพื่ออะไรก่อน